อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ชมการเต้นลีลาโชว์แบบสดๆเลยในรายการของเรานะคะ จากสี่นักแสดงจากละครเวทีเรื่องเพลงรักของเธอสุนทราภรณ์ The Musical นะคะ ขอต้อนรับโบรอนไบรท์เนสค่ะ
ฟังมันโบชัดชัดชัด เพลงเพลินพาร่าเริงรม ใครมีความทุกข์ระทม ปล่อยอารมณ์แล้วฟังเพลงสิทัน ฮาเฮฮาชัดชัดชัด แมมโบพาจิตเบิกบาน มาบันเทิงเริงสำราญสนุกสนานทุกคลายใจชื่นช่ำ อยากจะฟังเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงเพลงนำบอกให้ฟังสักคำตัวฉันจะทำฉันใด จงลืมความทุกข์ตัวเอง มาฟังเพลงกล่อมดวงใจ เพลงจะพาอารมณ์ไป สู่สุขใจในแมมโบชัดชา ลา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  ลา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  ลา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 
สุนทราภรณ์ The Musical ต้องขอบอกว่าทุกปีเราจะได้มีโอกาสเห็นนะฮะละคร musical เรื่องนี้ ซึ่งแต่ละเวอร์ชันเนี่ยก็จะมีนักแสดงที่เปลี่ยนไปทุกปี ล่าสุดเวอร์ชันนี้ชื่อว่าเพลงรักของเธอสุนทราภรณ์ The Musical นำแสดงโดยโบรอนไบรท์และเนสอย่างที่เราเห็นนะครับอ้าวเขาจะเน้นเรื่องของการเต้นลีลาศ
ใช่ปีแล้ววอก็ไปดูใช่ไหมฮะ
ผมไปดูช่วงเอาทุกปีที่ผ่านมา ที่บ้านจะชอบมากเพราะว่าจะชอบแนวสุนทราภรณ์เออและด้วยความจะบอกว่าผู้ใหญ่ไปดูกันเยอะจนบัตรนี้ขายหมดเกลี้ยงล่าสุดนี่เต็มแล้วนะ
ครับผม
เหลือแค่รอบเอ่อบ่ายไม่กี่รอบเอง
อ๋อ แต่นักแสดงก็จะเปลี่ยนไปทุกปีทุกปี
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับผม
แต่เช้านี้เราจะได้มีโอกาสต้อนรับ สี่ ท่านจากนักแสดงเอ่อเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ขอต้อนรับรอนนะครับเอ่อรอนโบไบรท์และก็เนสครับอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ลีลาพริ้วมากเลย ต้องเรียนการเต้นลีลาไหมฮะสำหรับละครเรื่องนี้
ต้องเพิ่มเติมครับผมใช่ครับเพราะว่าอย่างอย่างบางคนในนี้ครับก็คือจะไม่เคยมีพื้นฐานการเต้นลีลามาก่อนเลยอย่างพี่โบ
โบนี่แหละค่ะ
คนนี้ไม่มีพื้นฐานเลยนะ
จริงเหรอ
โบไม่มีเลยเหรอ
แบบโอ้โห
โหแต่เต้นเก่งมากนะพี่โบเมื่อกี้
แต่ว่าก็เนี่ยเรื่องนี้ก็เลยเวิร์กช็อปกันประมาณสี่ สามสี่เดือนก่อนเริ่มเล่นนะคะ
ใช่ครับ
แล้วแต่แต่แต่ละอาทิตย์นี่ต้องกี่วันนะคะ
ซ้อมสองถึงสามวัน
ใช่ครับ
สองถึงสาม
วันครับ
โอ้แต่
ใช่
ผู้ชายเต้นรถ
คุณรอนนอกจากเพิ่มการเต้นแล้วเพิ่มขนหน้าอกตรงนี้ไหม
อันนี้มันเพิ่งขึ้นมาครับผม
ล่ำๆหนู
อะไรนะครับ
ไปทำอะไรมาตัวล่ำ
ออกกำลังกายครับ
อ๋อ
ใช่ครับช่วงช่วงหลังช่วงหลังออกกำลังกายมากขึ้นครับ
แต่แต่อย่าง
ๆสิ
ไต้ฝุ่นพระเอกอีกคนนึงอะค่ะก็จะมีมีพื้นฐานการเต้นลีลาศมาอยู่แล้วเขาเป็นนักกีฬา
ใช่ เขาเป็น เป็นนักกีฬาลีลาศเลย
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ไต้ฝุ่นนะครับที่ไม่ได้มานะครับ
พริ้วมาก
ไต้ฝุ่น เค พี เอ็น
ใช่ครับผม
อันนี้ทั้งหมดนี่คือ af ทั้งหมด
ใช่ครับ
โอ้
คุ้นเคยไหมกับเพลงสุนทราภรณ์เพราะผมเชื่อว่าคนรุ่นใหม่บางคนก็อาจจะไม่ไม่ไม่คุ้นเท่าไหร่ต้องต้องทำความเข้าใจกันเยอะไหมฮะ
เยอะค่ะ เพราะเพราะจริง ๆ แล้วอย่างอย่างเช่นเป็นนักร้องรุ่นใหม่ใช่ไหมคะ ก็จะฟังแต่เพลงป๊อปปกติ แต่ว่าพอได้มาเล่นละครเรื่องนี้ค่ะ คือได้ฟังมากขึ้นแล้วก็ได้ได้เรียนถือว่าได้เรียนแบบเพลงแบบแนวใหม่เลยค่ะ ถือว่าเป็นเป็นเป็นวิชาใหม่เลยสำหรับพวกหนูค่ะ
เออแล้วขึ้นชื่อว่าสุนทราภรณ์เนี่ยวัยรุ่นอย่างผมนี่คือจะดูจะดูรู้เรื่องไหม
โอ้โห รู้เรื่องแน่นอนครับผม
รู้เรื่องใช่ไหมเพราะว่ามันมีเรื่องราวเกี่ยวกับ
ใช่ เพราะว่าอ่าเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นอ่าทางด้านดนตรีหรือว่าเรื่องราวเนี่ยเขาก็จะปรับให้เป็นแบบว่าทันสมัยในยุคนี้
ใช่ครับที่เห็นที่เห็นในภาพเนี่ยคือจริงๆแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นมีมีสยามนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับมีมีสยามสแควร์มีสยามพารากอนคือเหตุการณ์ทั้งหมดในเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันแล้วก็คนถามเยอะว่าเพลงสุนทราภรณ์เนี่ยดูเป็นเพลงของผู้ใหญ่แต่จริงๆแล้วคือมีนักแสดงครับที่เป็นเพื่อนๆพวกเราหลายคนไปดูมา คือ
น้องวาวาแล้วก็มะปรางค่ะจากช่องสามที่เล่นบางระจันกับพวกเรา
ใช่ครับ
ก็ไปได้มีโอกาสไปดูแล้ววามาถึงมานั่งกรีดกรารว่าสนุกมากพี่คือ
ครับ ครับ
สนุกเกินคาด ไม่นึกว่าจะสนุกขนาดนี้แล้วว่าบอกว่าเฮ้ยเรื่องเข้าถึงง่ายนั่งหัวเราะทั้งเรื่องจนน้องบอกอยากมาดู
คือมันเป็นเรื่องราวปัจจุบัน
เป็นเรื่องราว
แต่เป็นเพลงสุนทราภรณ์
ปัจจุบัน ถูกต้อง
ใช่ครับ
เอามาเอามารีเมคใหม่
ถูกต้องเลย
แต่ก็มีเรื่องของลีลาศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ถูกต้อง
โอ้
สนุกนะเพราะผมเนี่ยมั่นใจ
โอเค
เจ เอส แอล แล้วผมดูทุกเรื่องละครเวที
เออคุณต้นกับคุณหน่อยเขาเป็นอะไรคุณไม่ทราบครับ
คือคุณต้นเนี่ยจะบอกนะครับว่าคนเราเนี่ยต้อง
ครับ
ต้องมีเอ่อพลังในตัวนะครับที่ซ้อมมานะฮะ
ตัวจริงตัวจริง
หนูๆเนี่ยต้องตั้งใจนะคะ
คาริสมาไหม
อย่ารับงานเฟ้ฟ้านะฮะ
พี่ต้นสวัสดีครับพี่ต้นสวัสดีครับพี่ต้นสวัสดี
เดี๋ยวมันจะอะไรนะเดี๋ยวมันจะอะไร
เดี๋ยวมันจะไม่ professional นะฮะเพราะคุณพี่โดนมาแล้วนะฮะ
ต้นว่าคุณเหรอว่าไง ก็คุณรับงานเยอะไง
คุณรับงาน
ต้นก็ต้องตักเตือนหน่อย
คุณอยู่คุณอยู่แบบแบบพอเพียงดีกว่าไหมฮะ
ยาวยาวละยาวละยาว
เราเล่นนะพี่ต้นเราเล่น
ละยาว
เอาอย่างนี้วันนี้คือน้องๆ จะต้องเรียกได้ว่ามามาทำความรู้จักกับเพลงสุนทราภรณ์มากขึ้น มาดูแลตัวเองในการเล่นลีลาศมากขึ้น ซึ่งแต่ละคนไม่มีประสบการณ์
ครับ
จนเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยแฟนคลับของคุณเนี่ยจองตั๋วกันเยอะมาก เพราะว่ามันมีเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง
อะไรอะ
เหตุการณ์จิ้นกันอีกแล้ว
ใครจิ้น
เขาบอกว่ามีจิ้นกันระหว่างเออน้องไบรท์กับเนส
แน่
จิ้นหรือจิ้ม
จิ้น
จิ้น
จิ้นจิ้นจิ้น
จิ้นจิ้น
อาโบกับเนสสลับที่กันนิดนึงได้ไหมกล้อง
พี่โบ
ไม่ได้ กล้อง
โบทางนี้
กล้องโมเดิร์นไนน์เรามีไม่กี่ตัวนะฮะ เดี๋ยวมันอ่ะอ่ะ
ไปคนละคู่ไหม
อ่ะ
พี่โบทางนี้พี่โบคู่นี้ดีกว่า
นี่ไงพี่โบนี่
อ่ะอ่ะเออโอเค
เขาบอกเป็นคู่จิ้นกัน
อ่าค่ะ
เป็นแฟนกัน
เป็นเป็นเพื่อนค่ะ
เขาเป็นเพื่อนสนิทนะหนูนะเลิศจังเลย
เพื่อนสนิท
เออ
โดยโบเนี่ย
จับ
อะไร
ไม่ก็ยินดีด้วย
เออ
อะไร
สนิทกันไง
ได้จับมือกันบ้างหรือยังเคยโดนมือโดนไม้โดนมือกันบ้างหรือยัง
โอ้เล่นก็
อ๋อโดนโดนนางจับมือกัน
ค่ะ
มือเนี่ยการแสดงอ่ะแล้วอย่าง พี่รอนกับพี่โบไม่คิดจะจิ้นกันบ้างเหรอ
พี่รอนกับพี่โบ
โอ้ยเราคงผ่านขั้นนั้นกันแล้วเนอะนี่สนิทกันอยู่แล้วสนิทกัน
อ๋อน้องรอนรุ่นน้องที่มอรังสิต
ใช่
สวัสดีรุ่นพี่ยัง
ใช่สวัสดีครับรุ่นพี่ครับสวัสดีครับ
น้องรอนน้องรอน
พรุ่งนี้เนี่ย
ไม่ค่อยกลางเลยอะ
พรุ่งนี้ได้ข่าวว่าเป็นวันเกิดใครเอ่ย
วันเกิด
เออเรามีเพลงพิเศษจะมอบให้กับรอนในเช้าวันนี้
ครับ
แล้วผู้ที่จะขับร้องเพลงนั้นก็คือรุ่นพี่คุณนั่นเองนะครับ
จริงเหรอครับ
ผมจะร้องแบบสุนทราภรณ์
ได้เลยครับ
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to รอน
ขอเวอร์ชันคุณต้นลาวัลย์
Happy birthday เอออย่าเลยอย่าเลยมีรายการกับคุณต้นต่อไม่ได้ไม่ได้
พี่ต้นนี่เป็นผู้หญิงที่สง่างามทำไมพอล้อเลียนแล้วฟังดูเหมือนเสียงกระเทยเลยไม่ทราบ
ไม่ใช่คุณต้นน่ารักมากครับผม
คนเข้าใจผิดหมดเลยอ่ะอย่างนี้นะฮะได้ข่าวว่ากระเป๋าตังค์หายใช่ไหม
สะเดาะ
ใช่ครับผม
ไม่เคยมีอะไรหายตั้งแต่เกิดมาไม่เคยทำอะไรหายจนกระทั่งกระเป๋าตังค์
ใช่ครับ ถูกต้องครับคือคือเรื่องราวมันเกิดขึ้นคือผมไปทำบุญมาครับ แล้วก็ปกติเนี่ยผมเป็นคนไม่เคยทำของหายเลย
เออ
แล้วก็เป็นกระเป๋าตังค์ครับ แล้วก็เป็นของแรกสิ่งแรกที่หายไปครับ เรียบร้อยแล้วครับทำตกครับ
แล้วมีเงินอยู่ในนั้นเยอะไหมคะ
มีมีอยู่ประมาณหนึ่งครับพอดีพอดีกดออกมาจะให้แม่พอดีครับ ประมาณประมาณประมาณหมื่นกว่าบาทครับแล้วก็ตกตกพอดีแต่ว่าใช่ครับแต่ก็คุยกับคุณแม่ครับก็บอกว่าก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วกันก่อนรับวันเกิดใช่ครับใช่ฟาดเคราะห์ไป
สะเดาะเคราะห์กับเจ๊เขาไหมล่ะ
ใช่ไงเป็นการทำบุญถึงผู้รับไง
เอาอ่ะอะไรเจ๊ละชมให้
สะเดาะเคราะห์กับพี่นี่เป็นการทำบุญถึงผู้รับได้บุญมากกว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหาร
ครับผม
สองหมื่นกระเป๋าอีกสองใบ
เอาใจมดดำหน่อยไหมให้ไบร์ทกับรอนเนี่ยช่วยโชว์ลีลาสะโพกหน่อยได้ไหม
ชอบมาก
ให้ผมโชว์เลยผมสอน
หน่อยอาจารย์แจ็ค
คุณรอนคุณรอน
สอนมดดำได้ไหมน้องก็อยากสอนมดดำ
เอวเอวไม่มีอ่ะ
เจ๊มานี่
จะพูดอะไรอ๋อ
เดี๋ยวก่อนครับได้ไหม
นี่ธัญญาอุ้ยที่เจ็บไข้แล้วอุ้ยที่เจ็บไข้แล้วเหรอ
ทำไม
อุ้ยที่เจ็บไข้แล้ว
โตโต
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อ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 
นี่ฟังฉันก่อน
ว่า
เมื่อกี้ธัญญากระซิบบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยธัญญาเคยเรียนลีลาศนะเจ็บขา
อ๋อเจ็บสิเจ็บเจ็บเจ็บ
ทุกคนก็ต้องเคยเรียน
เอาอย่างนี้อยากจะเห็นนักเรียนลีลาศเต้นซะหน่อยไหมคุณวูดดี้ เชิญ
ด้วยกันเลย
เชิญเชิญ
แต่ลีลาศมันต้องมีคู่
ธัญญากับรอนไง
ครับ
รอน
ครับครับ
มันต้องมีคู่
ไม่แต่ปกติเนี่ยจะเป็นไต้ฝุ่นครับไต้ฝุ่นจะรับรายการจะเป็นคนสอนมี basic
แป๊บนึงแป๊บนึง
เงินดีครับ
โอ้โหเลิศนะ
เพลงมาเพลงมาเพลงมา
ขายังไงอะพี่เต้นไม่เป็นอะ
ยังไงนะเป็นจังหวะเก้าเก้าชิดเก้า
เก้าชิด
เก้าชิดเก้าเก้าชิดเก้าเนี่ย
ใส่ด้วยป่ะ
ชิดเก้าใช้จังหวะเก้าชิดเก้าชิดเก้า
พอแล้ว
นั่งไหมนั่งไหมนั่งไหมเก้าสิบเก้านะ ไม่มี step เลย
ไม่ได้กว่านี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องขอบอกว่ารอบศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้โดยเฉพาะรอบวันอาทิตย์เนี่ยนะฮะของสุนทร musical เวอร์ชันนี้เต็มแล้วนะครับคุณผู้ชม แต่ศุกร์กับเสาร์ยังพอมีที่อยู่ไม่มากนักก็สามารถหาซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ ศูนย์ สอง หก สอง สาม สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก นะ เพลงรักของเธอสุนทราภรณ์ The Musical ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ สามรอบสุดท้ายที่โรงละคร M Theater ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ มีโอกาสก็เดี๋ยวจะไปดูด้วยนะครับเอาละฮะขอบคุณทั้งสี่ท่านที่ตื่นมาคุยกับเราในเช้านี้ครับ
เอาละค่ะและช่วงหน้านะคะ ใครที่เป็นสาวกของ Hello Kitty รับรองว่าจะต้องอยากได้ของชุดนี้แน่ ๆ เพราะว่าเป็นของ Limited Edition
โอ้
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าคืออะไรค่ะ